ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กะทิชาวเกาะเข้มข้นหอมมันที่หนึ่งในใจคนไทย
กลับมาช่วงนี้ของข่าวชนข่าวภาคเย็นนะครับติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์เขื่อนแตกที่สปป.ลาวตอนนี้ทุกความช่วยเหลือหลั่งไหลไปที่สปป.ลาวแล้วนะครับโดยทางการไทยของเรากองทัพอากาศก็มีการลำเลียงสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวช่วยเหลือไปยังสปป.ลาวแล้วนะครับโดยเครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศไทยจำนวน2ลำที่ลำเลียงผ้าห่มพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 3,000 ผืนและถุงยังชีพพระราชทานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก 1,000 ชุดถึงท่าอากาศยานนานาชาติปากเซแล้วโดยมีนายเกียรติศักดิ์ชาติประเสริฐเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์รอต้อนรับและส่งมอบต่อสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ของทางการลาวนะครับ โดยที่นายเกียรติศักดิ์เปิดเผยว่ากองทัพอากาศไทยได้นำสิ่งของพระราชทานมามอบให้จำนวน6เที่ยวบินแล้วส่วนการดำเนินการกับสถานการณ์ทราบว่าทางการลาวกำลังประชุมวางแผนการช่วยและจัดระบบผู้ที่จะเข้ามาภายในพื้นที่ส่วนระดับน้ำที่มีการเกิดอุทกภัยก็ลดลงบ้างแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการฟื้นฟูคาดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานจึงอยากขอให้หน่วยกู้ภัยหรือผู้ที่ต้องการเข้ามาช่วยให้รอฟังคำสั่งรอการอนุญาตให้เข้าพื้นที่เพราะขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำแผนการจัดการทั้งหมดเพื่อรองรับให้เป็นระบบครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองก็ได้ตั้งศูนย์นะฮะที่จะรับบริจาครับความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพ ก็ได้มีการเปิดบัญชีนะฮะในส่วนของสถานเอกอัครราชทูตเองเราก็ได้มีการทั้งเปิดบัญชีแล้วก็มีการรับสิ่งของในคนที่อยากจะเอาไปช่วย และที่สำคัญเนี่ยตามบริเวณชายแดนที่จังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดมุกดาหารซึ่งอยู่ติดชายแดนที่จะเข้ามาทางฝั่งลาว ก็ได้มีการตั้งศูนย์รับบริจาคซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดที่สะดวกเพราะว่าลำเลียงของที่ช่วยเหลือมาทางบกเลยเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าไปในแขวงอัตตปือในพื้นที่ที่เกิดเหตุได้นะฮะโดยง่ายสำหรับประเทศอื่นๆนะฮะมันก็มีองค์การระหว่างประเทศนะครับที่อยู่ใน เวียงจันทร์ด้วยเขาก็ได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือแต่ความช่วยเหลือจากประเทศอื่นเนี่ยผมคิดว่าจะเริ่มทยอยเห็นชัด ในวันนี้
นั่นก็คือการชี้แจงจากท่านทูตเกียรติคุณชาติประเสริฐนะครับขณะที่ทางด้านของนายอนุคงแก้วเรือนเจ้าหน้าที่กู้ภัยของลาวก็เปิดเผยว่าสิ่งของที่หน่วยกู้ภัยต้องการขณะนี้คือยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงรถโฟร์วีลที่สามารถลุยเข้าพื้นที่ที่ยากลำบากได้พร้อมกับระบุด้วยนะครับว่าขณะนี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยไทยมาคอยให้การสนับสนุนการกู้ภัยแล้ว6ทีมรู้สึกดีใจที่ไทยเข้าช่วยเหลือมากขนาดนี้ครับ
ที่ว่าเกิดเหตุเมื่อวันที่23หา24แล้วก็มีทางทีมงานกู้ภัยจากประเทศไทยเข้ามาช่วยก็ถือว่าดีใจหลายที่ว่าได้กำลังสนับสนุน เพราะว่าเฮาก็คนเฮาก็ ถึงว่าหลายอยู่แต่ก็สิบ่พอเพราะว่ามันเป็นเหตุภัยพิบัติใหญ่สำหรับประเทศลาว ในตอนนี้
นั่นคือความรู้สึกของเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวลาวนะครับทั้งนี้หน่วยกู้ภัยมูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากแห่งสปป.ลาวที่เคยเข้าไปช่วยเหลือไทยในเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายก็มาด้วยและขณะนี้ได้เข้าช่วยเหลือในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติของสปป.ลาวแล้วเช่นเดียวกันกับมูลนิธิพุทธธรรมฮุก31นะครับฮุก31นครราชสีมาที่ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางน้ำไปจำนวน15นายพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือโดยมีนายฉัตรชัยศรีวิสรหนึ่งในฮีโร่ถ้ำหลวงเป็นหัวหน้าชุดโดยมีภารกิจออกลาดตระเวนหาผู้สูญหายจากหมู่บ้านชัยดอนโขงเมืองสนามชัยแขวงอัตตปือสปป.ลาวตอนนี้ความช่วยเหลือกำลังระดมเข้าไปในพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนการกู้ภัยในพื้นที่นะคะ ทางทหารของสปป.ลาว แล้วก็ทางกู้ภัยของจีนตอนนี้ก็ระดมกำลังละค่ะ เพื่อช่วยหาผู้ประสบภัยเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งล่าสุดเขาก็เพิ่มไปพบกับผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมด้วย แต่ว่าระดับของผู้ที่เสียชีวิตค่ะ ตอนนี้ตัวเลขก็อยู่ที่ 27 รายแล้วด้วยกันค่ะ โดยทหารของสปป.ลาวและจีนนะคะ แล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นของประชาชน แล้วก็จิตอาสาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ได้มีการทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อค้นหาผู้สูญหายหลังจากที่มีเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยนะคะ ที่แตกลงมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ขณะนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตแล้ว 27 ราย ส่วนตัวเลขอย่างเป็นทางการของรัฐบาลนะคะ ก็มีการแจ้งไว้ซึ่งก็ต่ำกับความเป็นจริงในสายตาของสื่อต่างประเทศ และก็มีการแจ้งนะคะว่าขณะนี้มีผู้สูญหายอีก 131 คน ซึ่งก็มีการแจ้งไว้เมื่อวานนี้ค่ะ โดยหนึ่งในภารกิจกู้ภัยครั้งใหญ่สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือการเดินลุยน้ำเข้าไปยังหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วม เพื่อค้นหากับผู้รอดชีวิตค่ะ แต่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนะคะ ทางทหารสปป.ลาวก็ยังไม่สามารถเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปยังในพื้นที่นั้นได้ค่ะ ขณะที่นายสินสุขนะคะ ผู้บัญชาการทีมค้นหาและการกู้ภัยของกองทัพสปป.ลาว ก็มีการเปิดเผยค่ะว่าทางกองทัพได้ส่งทหารจำนวน 104 นายเข้าไปในพื้นที่ เพื่อทำการค้นหาและช่วยเหลือนะคะ โดยทหารเหล่านี้ก็จะกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ที่ประสบภัย ซึ่งที่ผ่านมาในหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ทางทหารสปป.ลาวหลายนายก็ได้ช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งให้ค้นหาครอบครัวของเธอ
อ้าย กับน้องเมื่อหน้าแล้วเมื่ออันนี้มื้อเช้านี้
ซึ่งหญิงคนดังกล่าวก็มี
ยังบ่ทันมา
再配个望远镜，望远镜可以
การเปิดเผยนะคะว่าเธอกำลังตามหาพี่ชายและก็น้องชายอยู่
瞭望一下。
และพวกทหารเนี่ยพี่ๆทหารเขาก็กลับมานะคะ พวกเขาก็กลับมายังบ้านเพื่อหยิบของมีค่าบางชิ้น แต่ก็ยังไม่เห็นกลับออกไป จนถึงช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะหญิงสาวคนนี้เธอก็เลยเป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวลนะคะหลังจากที่ไม่พบพวกเขาทั้งสองคนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในระหว่างการปฏิบัติการช่วยเหลือค่ะทีมกู้ภัยจากจีนนะคะก็ได้พบกับผู้รอดชีวิตนะคะที่ติดอยู่ในสภาวะการน้ำท่วมแบบนี้ซึ่งก็รวมทั้งเด็กแล้วก็คนแก่ด้วยส่วนใหญ่ค่ะก็ยังไม่ได้รับประทานอะไรเลยนะคะตลอดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เขาก็สามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะขณะที่เขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างโดยบริษัทเซเปียนเซน้ำน้อย Power Company หรือว่า PNPC ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างเกาหลีใต้ไทยและลาวค่ะโดยโครงการดังกล่าวมีมูลค่าประมาณ 1,020 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะเมื่อสร้างเสร็จก็จะมีการเปิดการใช้งานและจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 1,860 กิโลวัตต์ต่อปีส่วนการพังถล่มของเขื่อนในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างมากของทางรัฐบาลสปป.ลาวค่ะซึ่งเขาก็มีการปรารถนานะคะที่จะผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำและก็ต้องการเป็นแบตเตอรี่หรือว่าแสงสว่างแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อขายพลังงานให้กับประเทศเพื่อนบ้านละค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับล่าสุดทางการของลาวออกมาระบุแล้วว่าสาเหตุการแตกของเขื่อนในครั้งนี้เป็นเพราะการก่อสร้างที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับสำนักข่าว The Laotian Times ได้มีการรายงานสัมภาษณ์ของดร.คำมณีอินทิราชรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ของลาวถึงสาเหตุที่เขื่อนแซดเดิลดีซึ่งเป็น1ใน5เขื่อนย่อยในโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยแตกนะครับเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเพราะว่าการก่อสร้างที่ต่ำกว่ามาตรฐานนอกจากนี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนักนะครับจากสภาพอากาศที่เลวร้ายขณะที่ตัวผนังเขื่อนเกิดรอยแตกร้าวจากการก่อสร้างเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นช่องทางให้น้ำในเขื่อนทะลักออกมาตามรอยร้าวแล้วก็ทำให้เขื่อนแตกในที่สุดนะครับ ดร.คำมณีก็เปิดเผยบอกว่ารัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่มีหน้าที่สอบสวนหาสาเหตุของเขื่อนแตกและเห็นว่าบริษัทพลังงานเซเปียนเซน้ำน้อยที่รับผิดชอบการสร้างเขื่อนจะต้องรับผิดชอบทั้งเงินชดเชยต่อความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ประสบภัยทางภาคใต้ของลาวในแขวงอัตตปือและจำปาสักนะครับ ขณะที่หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์ได้มีการอ้างคำสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทยืนยันว่าพร้อมรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดและจะปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาที่ทำไว้กับรัฐบาลโดยทางบริษัทอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุการแตกของเขื่อนและจะมีการชี้แจงในเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดหลังการสอบสวนแล้วเสร็จ โดยหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์นะครับยังได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากประเทศไทยทั้งหมด 80 นายจากชมรมดำน้ำกู้ภัยประเทศไทยและจากชมรมฮุก 31 ของจังหวัดนครราชสีมาเป็นหน่วยกู้ภัยจากต่างชาติชุดแรกที่เดินทางถึงพื้นที่ประสบภัยในอำเภอสนามชัยแขวงอัตตปือโดยชุดกู้ภัยจากไทยได้ประสานการทำงานกับชุดกู้ภัยจากจีนจำนวน 30 นายและหน่วยกู้ภัยของสปป.ลาว ในการค้นหาผู้รอดชีวิตหลังเขื่อนแตกเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความร่วมมือให้การช่วยเหลือกันแบบนี้เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันนะครับ
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ ก็บอกว่าให้คนไทยเนี่ยใช้โอกาสในวันพระใหญ่ครั้งนี้นะคะ
อย่างเนี่ยมัน เคยทำไม่ได้มาก่อนก็ต้องทำให้ได้
ร่วมสวดมนต์แล้วก็ขอให้พี่น้องชาวลาวทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
เดียวกันก็ต้องดูแลความเดือดร้อนแก้ไขปัญหาให้ประชา
โดยทางด้านของพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยมีเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นหลายอย่าง แต่เพราะว่ามาจากความร่วมมือร่วมใจและความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกัน ก็ช่วยทำให้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ คลี่คลายไปในทางที่ดี พร้อมทั้งอยากให้คนไทยทุกคนใช้ช่วงเวลาในโอกาสวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ร่วมกันอธิษฐานให้เหตุการณ์น้ำท่วมในสปป.ลาว ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดของเราผ่านไปได้ด้วยดี และก็ผ่านไปได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับ คือตอนนี้ใครที่มีความสามารถอะไรก็ลงไปช่วยเหลือกันกู้ภัยก็ไปจิตอาสาก็ไปนะครับสิ่งของก็ส่งกันไปใครมีกำลังทรัพย์ก็บริจาคกันไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนทางฝากฝั่งบันเทิงเขาก็ช่วยเหมือนกันในเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดเขื่อนแตกที่สปป.ลาวโดยเฉพาะวง BNK เขามีการจัดกิจกรรมนะครับจัดเป็นคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยโดย BNK48 ครับได้ร่วมมือกับกลุ่มพันธมิตรร่วมใจกันจัดคอนเสิร์ตการกุศล BKK for อัตตปือขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่แขวงอัตตปือสปป.ลาวจากเหตุการณ์เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกนะครับเมื่อวันที่ จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ที่โรงละครสยามพิฆเนศในเวลา 19 นาฬิกา โดยจะมีสมาชิกที่ขึ้นแสดงทั้งหมด 16 คนนะครับนำทีมมาโดยโมบายปันออนเนยปูเป้ตาหวานจ๋าเจนเจนนิดจิ๊บแก้วไข่มุกไมายมิโอริน้ำหนึ่งและนิ้งนะครับนี่คือสมาชิก 16 คนของวง BNK48 ที่จะขึ้นแสดงในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอซื้อบัตรได้นะครับที่เว็บไซต์ www.eventpop.me นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 17 นาฬิกาตั้งแต่วันนี้นะครับในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ www.eventpop.me สำหรับใครที่ต้องการร่วมบริจาคก็สามารถที่จะบริจาคผ่านทาง Thailand for อัตตปือได้เช่นเดียวกันนะครับที่เลขที่บัญชี 03845-4 นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย 047-3-03845-4 ประเภทเดินสะพัดธนาคารไทยพาณิชย์สาขาลาดพร้าวซอย 1 นอกจากไอดอลที่จะร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วกลุ่มแฟนคลับของน้องๆเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแฟนคลับของน้องโมบายที่ได้ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือกับเอกอัครราชทูตสปป.ลาวผ่านทาง MCOT แล้วก็แฟนคลับของโอคุโบะมิโอริและอิซึตารินะที่ได้ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชาวญี่ปุ่นผ่านทางสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นหรือว่าสสท.ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วยเหลือกันนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะใครมีความสามารถอะไรถนัดอะไรตอนนี้ก็ให้ความช่วยเหลือส่งทุกกำลังใจส่งทุกสรรพกำลังไปที่สปป.ลาวนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเราเนี่ยแหละค่ะส่วนในวันที่1สิงหาคมนะคะยังไม่ลืมใช่ไหมเพราะว่ามีนัดกันสำหรับผู้ที่ปฏิบัติการในภารกิจค้นหาน้องๆทั้ง13ชีวิตที่ถ้ำหลวงนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมพร้อมในการจัดงานแล้วล่ะค่ะโดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวถึงความคืบหน้าในงานจัดเลี้ยงผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะบอกว่าขณะนี้ค่ะทางรัฐบาลมีความพร้อมเป็นอย่างมากตั้งแต่การเริ่มประชุมหารือร่วมกันและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชานุญาตทั้งในเรื่องของการจัดงานในลานพระราชวังดุสิตแล้วก็เรื่องของการพระราชทานอาหารจัดเลี้ยงค่ะซึ่งทางรัฐบาลนะคะจะมีการจัดพิธีในการรับพระราชทานในวันที่1สิงหาคมนี้โดยได้ออกหนังสือเชิญไปยังทุกภาคส่วนแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยผ่านไปทางจังหวัดผ่านไปทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ค่ะในการทำหนังสือเชิญผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนทุกคนด้วยนะคะที่เสียสละช่วยงานทั้งหมดซึ่งขณะนี้ก็มีผู้มาร่วมลงทะเบียนไว้แล้วเกือบ600องค์กรด้วยกันแล้วก็มีประชาชนที่มาลงทะเบียนประมาณ
ครับ
8,000 กว่าคนแล้วล่ะค่ะและเมื่อเจอท่านสุวพันธ์นะคะก็ต้องไปสอบถามความคืบหน้ากันอีกหน่อยก็คืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความคืบหน้าบ้านพักตุลาการค่ะซึ่งท่านก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้นะคะบอกว่าความคืบหน้าบ้านพักตุลาการตอนนี้ทางคณะทำงานในพื้นที่ก็กำลังทำงานกันอยู่ค่ะตอนนี้ก็มีการรอรายงานข้อเสนอต่างๆซึ่งคิดว่าทุกเรื่องเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยเพื่อการแก้ปัญหาให้ยุตินะคะแล้วปัญหาแล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยผลประโยชน์ก็คือจะเป็นของส่วนรวมแล้วก็อยากให้ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลประโยชน์กับทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ
ครับ ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเพราะเหตุการณ์นี้เกิดฮีโร่ขึ้นเยอะแยะมากมายทำให้ศิลปินฝีมือดีนะครับไปรวมตัวกันวาดภาพที่มีชื่อว่า The Hero ณ ตอนนี้ศิลปินเขาเร่งเก็บรายละเอียดภาพเหตุการณ์อยู่นะครับโดยที่ลานด้านหน้าขัวศิลปะตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่วาดภาพ The Hero โดยรวมภาพเหตุการณ์ทั้งหมดของการกู้ภัยช่วยชีวิต 13 หมูป่าที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายลงบนผืนผ้าใบขนาดยาว 13 เมตร สูง 3 เมตร วันนี้ยังคงมีศิลปินชาวเชียงรายเข้าไปเก็บรายละเอียดเพื่อความสมบูรณ์ของภาพให้มากที่สุดนะครับ ทางด้านของนายสุวิทย์ใจป้อมนายกสมาคมขัวศิลปะผู้ดูแลการวาดภาพก็บอกว่าภาพวาดมีความสมบูรณ์เกือบ 100% แล้วหลังจากมีการแก้ไขและเพิ่มเติมเก็บรายละเอียดของภาพมาอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 15 ซึ่งมั่นใจว่าภาพจะเสร็จสมบูรณ์ภายในวันนี้ไปฟังบางช่วงบางตอนกันครับ
วันนี้เป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมภาพหมูป่าของเราภาพ The Hero ของเรานะครับเยอะมาก ตอนนี้สมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากที่สุดแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะคลีนพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการรวมปิดการเขียนภาพหยุดการเขียนภาพของภาพนี้นะครับจะมีศิลปินมารวมตัวกันแล้ว ทำให้ เกิดความร่วมไม้ร่วมมือทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราพรุ่งนี้เราจะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการปิดจ็อบการ หยุดการวาดภาพของภาพนี้นะครับซึ่งก็จะมีอาจารย์เฉลิมชัยเข้ามาร่วมแถลงข่าวกับเราพรุ่งนี้ด้วยครับ
นี่แหละค่ะคาดว่าผลงานศิลปะชิ้นนี้น่าจะออกมาสวยงามแล้วก็สมเกียรติเพราะว่าเห็นอาจารย์เฉลิมชัยก็ไปคุมงานด้วยตัวเองกันเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาตามต่อในคดีที่ผู้เป็นพ่อเขากระโดดตึกศาลอาญาเสียชีวิตล่าสุดวันนี้นะคะทางครอบครัวเขาก็เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะเพื่อที่จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมยื่นคดีต่างๆเพื่อที่จะทำการรื้อคดีแล้วก็นำมาสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่งติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง